สาระน่ารู้ บายภุชงค์ สนับสนุนโดย นาฬิกาแชมป์คอส แท็บเล็ตมือถือทิมิ ดารามณีจิวเวลรี่ ลดกระหน่ำวันนี้ทั่วประเทศ สนับสนุนโดยเพจภุชงค์สิริธัญผล ความสนุกสนานความบันเทิงมากมาย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจภุชงค์สิริธัญผล แอบสบตาเธอครั้งใดใจฉันปวนปันแอบเก็บไปฝันทุกคืนที่เห็น แค่สบตาเธอครั้งเดียวใจฉันเต้น หนาวเย็นเหมือนดังเป็นไข้ นี่หรือเรียกว่ารัก แท้จริง ฉันใครประจักษ์ ว่าความรัก ที่ร้อนเป็นไฟจริงไหม ฉันใครอยากลอง แอบสบตาเธอครั้งเดียวใจเสียวซ่านแค่เมื่อวานที่มอง แค่สบตาของเธอทั้งสอง ใจมันร้องว่ารักเธอ แอบสบตาเธอครั้งใด ใจฉันปวนปันแอบเก็บไปฝันทุกคืนที่เห็น แค่สบตาเธอครั้งเดียวใจฉันเต้น หนาวเย็นเหมือนดังเป็นไข้ นี่หรือเรียกว่ารัก แท้จริง ฉันใครประจักษ์ ว่าความรัก ที่ร้อนเป็นไฟจริงไหม ฉันใครอยากลอง แอบสบตาเธอครั้งเดียวใจเสียวซ่านแค่เมื่อวานที่มอง แค่สบตาของเธอทั้งสอง ใจมันร้องว่ารักเธอ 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 ลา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  สวัสดีครับ บายภุชงค์เอาละครับพบกับผมภุชงค์ สิริธัญผลนะฮะและวง โอเฟรนนี่นะฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชม เราเปิดด้วยบทเพลงที่ผมแต่งไว้เองตั้งแต่ตอนอายุประมาณ18เลยนะ ทุกวันนี้22 ไม่ใช่ทุกวันนี้55แล้วนะก็คิดดูดิ18ตอนนั้นที่แต่งเพลงนี้ชื่อเพลงว่าแอบสบตา
Okay.
แต่งไว้ตอนประมาณ18นะฮะแล้วตอนนี้55คิดดูดิกี่ปีผ่านมาแล้ว ทีนี้มันก็ ไม่ได้ไปเผยแพร่ที่ไหนเพราะว่าพอแต่งเสร็จทำเพลงเสร็จกับค่ายเพลงเพลงหนึ่งค่ายใหญ่ด้วยนะ ก็ต้องไปเรียนหนังสือต่อก็เลยไม่ได้มีโอกาสร่วมงานก็เก็บไว้เก็บความฝันของตัวเองไว้ นึกไม่ถึงว่าวันนี้จะมีโอกาสเอาความฝันของตัวเองมาเผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับชมรับฟังกันนะครับแล้วก็ดีใจนะฮะที่ได้ร่วมเล่นกับเพื่อนๆพี่ๆวงโอเฟนนี่นะฮะ วันนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะคุยกันกับภุชงค์ นี่เบรกแรกนะท่านผู้ชม คุยกับภุชงค์คุยได้ทุกเรื่องอย่างเช่นเรื่องนี้ฮะ พญานาค ท่านผู้ชมคิดว่าพญานาคมีจริงไหม อ่ะอย่าง น้องเอย่าคิดว่าพญานาคมีจริงไหม
เคยได้ยินค่ะตอนเด็กๆแล้วก็ มีความเชื่ออยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่หนูยังไม่ลึกขนาดนั้น
เหรอ
<laughs> จ้ะ
มีความเชื่อเหมือนกันแต่ยังไม่ลึกขนาดนั้นเคยฟังมาตั้งแต่เด็กๆสรุปแล้วอะไรเนี่ยผมงงคุณจะเชื่อว่ามีจริงหรือไม่มีจริงหรือจะยังไงเอย่าเด่นชัดชัดเจน
เหมือนแบบเราก็
เชื่อไม่เชื่อคำเดียว
เชื่อเชื่อ
อ่ะเชื่อนะฮะโอเคนะพี่ตุ้มเชื่อเรื่อง พญานาคมีจริงไหม อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ดังผมเข้าไปหาเลยก็ได้อ่ะนี่รายการของเราเรียวๆไม่มีเทคนะอ่ะเชื่อเรื่องพญานาคว่ามีจริงหรือไม่มีจริง
เห็นก็ถูกกันเยอะนะน่าเชื่อจริงเลย อยากถูกบางเชื่อ
รัฐบาลนะต้องลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่นะแต่ถ้า อย่างอื่นผิดกฎหมายนะโอเคคือเชื่อว่าพญานาคมีจริงแล้วก็อยากถูกเพราะเชื่ออ่ะมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของเรานะคุณตุ้มนะ ชื่อเล่นเหมือนกันเลยเนี่ยชื่อตุ้มเหมือนกันเลย แล้ว นับถือศาสนาพุทธไหม
คริสต์
อ๋อเป็นคริสต์ใช่ไหมฮะ
ดูจากหน้านะฮะ
แต่คริสต์เนี่ยเขาจะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ถูกต้องไหม
ตอนนี้กลายเป็นว่าไม่ค่อยมีอะไรละอยู่เหมือนพวกไร้ศาสนา
ก็เป็นความคิดส่วนบุคคลอีกนะเรามีวิจารณญาณในการที่จะคิดในการดำรงชีวิตแต่เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะแต่ตกลงเราเชื่อว่าพญานาคมีจริง แล้วเคยขอพรจากท่านไหม
ไม่เคย
แล้วจะถูกลอตเตอรี่ได้ยังไงอ่ะเกิดมาเคยถูกลอตเตอรี่ไหม
2 ตัว3 ตัวนี้ถูกอยู่
เขาฝันหรืออะไร
ซื้อมั่วๆ
เห็นไหมท่านผู้ชมคนเราเนี่ยถ้าจะมีโชคมีลาภเนี่ยนะฮะยังไงก็มีแต่ว่าต้องเป็นโชคลาภถ้าจะเล่นลอตเตอรี่ต้องเล่นลอตเตอรี่รัฐบาลนะฮะอย่าทำผิดกฎหมายนะครับ พี่มือเบสล่ะเชื่อเรื่องพญานาคมีจริงไหมฮะ
ไม่เชื่อครับ
ทำไมถึงไม่เชื่อฮะ
ไม่เคยเห็นของจริงครับ
แต่ในศาสนาพุทธบอกว่า พญานาคเนี่ย มีจริงพระพุทธเจ้าบอกว่าพญานาคเนี่ยมีจริงแต่พระองค์ก็ไม่ได้ ให้เราเคารพหรือต้องกราบไหว้นอกจากคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแต่สำหรับท่านเนี่ยไม่เชื่อว่ามีจริง
ครับผม
เพราะว่าเราไม่เคยเห็น มือกลองลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนมือกลองชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อจอร์จครับ
เชื่อไหมว่าพญานาคมีจริง
สิ่งแบบนี้นะถ้าเกิดแบบว่ามันไม่เกิดกับเราก็ไม่รู้ว่า จะมีจริงหรือไม่จริงแต่ที่ผม
คำเดียวเชื่อไม่เชื่อมีจริงไม่มีจริง
เชื่อครับ
โอเคแค่นี้แหละพูดซะตั้งนาน อยู่ที่ทำงานตีกลองกลับไปบ้านตีเมีย มือกีตาร์เชื่อไม่เชื่อว่ามีจริง
เชื่อครับ
ทำไมถึงเชื่อฮะ
ยังไม่เจอด้วยตัวเองหรอกครับแต่ว่าก็ฟังจากเขามาครับ สัมผัสได้ก็คือ ก็อยากจะสัมผัสด้วยตัวเองด้วยครับ
อยากเจอเหมือนกันแต่ก็ไม่เคยเจอแต่ก็เชื่อว่ามีจริงเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูทางบ้านนะฮะ ประชาชนเนี่ยเขาคิดว่ามีจริงหรือไม่มีจริงครับ
ในส่วนตัวผมเองผมคิดว่า น่าจะมีจริงนะครับ
ไม่น่าจะมีจริงค่ะ
ผมเชื่อว่าพญานาคมีจริงครับ
เชื่อครับ
เชื่อครับเพราะว่าพญานาคเคยปรากฏตัวที่คำชะโนดนะครับอำเภอบ้านดุงนะครับผม แล้วก็ที่หนองคายครับผมมีที่ขึ้นที่หนองคายมีรอยด้วยครับ
เพราะว่าเคยดูข่าวว่ามีรอยมีอะไรแล้วก็มีปาฏิหาริย์อะไรแบบที่ว่ามันมีคล้ายๆอะไรแบบที่ทางภาคอีสานเขาเชื่อถือกันมากครับ
พญานาคเป็นแค่สัตว์ในตำนานในความเชื่อเท่านั้น
ตำนานเกี่ยวกับพญานาคเนี่ยเป็นของคู่กันมาเกี่ยวกับพุทธศาสนาซึ่งมีมานานแล้ว
เพราะว่าตามพงศาวดารตามคนเฒ่าคนแก่ที่เขา เล่าต่อกันมานะครับ ก็ เชื่อว่ายังไงก็ต้องมีมูลบางส่วนนะครับ
เพราะว่าเห็นชาวบ้านเล่าขานต่อๆกันมา ว่ามีพญานาคขึ้นมาจากแม่น้ำโขงบ้าง ขึ้นรถบ้าง ขึ้นบ้านบ้าง
เอาละครับเห็นไหมฮะหลายคนก็บอกว่าพญานาคมีจริงหลายคนก็บอกว่าพญานาคไม่มีจริงแต่นี้มันเป็นประเด็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชม อย่างคุณหนุ่มกรรชัยอย่างเงี้ย ท่านก็ไป ออกแสดงความคิดเห็นด้วยวิจารณญาณของเขาเองว่าพญานาคของคุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงลิงโก้เนี่ย ใบหน้าของพญานาคเหมือนหมูมาก็เลยเป็นประเด็นของสังคมกันมากมายล่าสุดเนี่ยคุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงลิงโก้เนี่ยเขาก็ออกมาโต้กลับนะฮะแต่นี้มันไม่เฉกเช่นนั้น
ค่ะ ยังไงคะบอส
คุณหมอปลาเอย่า
โอ้โห
หมอปลาบอกว่าถ้าพญานาคเนี่ยให้โชคลาภกับคุณเฟี้ยวฟ้าวจริงเพราะว่าถูกหวยทุกงวดทุกงวดเลยเนี่ย
โอ้เหลือเชื่อ
ถ้าถูกจริงถ้าแม่นจริงแน่จริงเนี่ยก่อนหวยจะออกเนี่ยให้คุณเฟี้ยวฟ้าวเอาลอตเตอรี่มาดูก่อนเลยว่าเลขที่ซื้อไปมีเลขอะไรบ้างใช่ไหมนึกออกไหม
อ่า ใช่ค่ะค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าโชว์เลขก่อนวันหวยออก
ค่ะ
แล้วพอวันหวยออกปุ๊บไอ้เลขที่โชว์มันตรงเป๊ะ หมอปลาบอกอันนั้นจะเชื่อว่า
ค่ะ
Okay.
พญานาคให้จริง
โอ้
อันนี้ก็เป็นประเด็นอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
พญานาคอะไรนั่นใบไม้มันแห้งผมไม่ได้ดูถูกไม่ได้ลบหลู่นะให้ผมดูเนี่ยผมดูไม่เป็นพญานาคผมดูเป็นหัวหมูด้วย
หนูบอกแล้วว่าปู่พญานาค
ดูลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ให้หนูจริงๆหนูไม่มีทีมงานไปไล่ซื้อ
ดูลอตเตอรี่
ที่เราเห็นว่ามี ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ผู้ชายมีการไลฟ์เรื่องหวย แล้วก็มีการถูกหวยพิรุธเราก็เห็นแล้วว่า การถูกหวยของเขาเนี่ยเขาจะโพสต์หลังหวยออกไปแล้ว
เนี่ยคนปฏิบัติธรรมอยู่กับหนูเนี่ยคุณตาคุณยายอยู่กับหนูเนี่ยใคร เป็นสักขีพยานให้หนูหน่อยหนูไม่มีทีมงานคนไหนไปไล่ซื้อเวลานี้ลอตเตอรี่เพิ่งออกเพิ่งประกาศเพิ่งออกหนูไม่มีทีมงานคนไหน ไปซื้อลอตเตอรี่ให้หนูหนูถูกจริงๆทุกงวด
ถ้าเขาแน่จริงอ่ะทำไมเขาถึงไม่โพสต์ก่อนหวยออกว่างวดเนี้ย เขาซื้อเลขอะไรไว้ ส่วนที่จะมีผู้ชายคนอื่นเขาออกมาแก้ต่างว่าเขาก็ไลฟ์ตอนหวยออก แต่เราเห็นหมายเลขไหมผมถามกลับ เราไม่เห็นหมายเลข คุณจะมาอ้างไม่ได้ว่าเราไลฟ์ตอนหวยออกอ่ะแต่ทุกคนไม่เห็นเลขเลยว่าคุณซื้อเลขอะไรมามั่งแต่ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าเลขที่คุณตรวจกันอยู่เนี่ยมันมีเยอะมากไม่ได้มีเลขที่คุณบอกว่าคุณอ้างว่าคุณถูก
2-3 ปีแล้วนะที่หนูถูกลอตเตอรี่ตลอดตลอดตลอด แต่ด้วยเนื่องจากใกล้เข้าพรรษาหนูก็เข้าใจว่ามันจะมีมารผจญน่ะ ซึ่งแม่ย่าบอกหนูก่อนแล้วตอนนั้นน่ะที่หนูไลฟ์สดวันนั้นน่ะ หนูบอกให้ประชาชนและทุกคนบอกว่าช่วยปกป้องหนูกับแม่ย่าพญานาคหน่อยนะพ่อปู่พญานาคหน่อยนะเดี๋ยวจะเกิดเรื่อง
มันต้องมีทุกเลขนะฮะ มันต้องมีทุกเลขแต่คุณก็อ้างว่าไลฟ์แล้วมีพร้อมหวยออกแต่ในเลขอะครับในเลขตอนที่คุณไลฟ์อะมันไม่มีมันมีตอนหวยออกแล้วถึงไลฟ์ว่าคุณถูกเลขนี้แล้วเลขที่คุณซื้อมาก่อนอันเนี้ยมันคือเลขอะไรคุณจะโกหกสังคม
คืออาตมามองว่าไอ้เรื่องความศรัทธาเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งนะคือความศรัทธาใครความศรัทธามัน อยากจะศรัทธาเนี่ยไม่มีปัญหาเวลาเรา นำเสนออะไรที่เป็นความเชื่อต้องระวังว่าไอ้สิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยมันเป็นการมอมเมา คนที่เขาติดตามเราหรือเปล่า
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงคุยกับภุชงค์นะฮะ สาระน่ารู้ บายภุชงค์